สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าวครับ ไก่พี่น้อง บ่าวท้าวได้มาแล้ว เอามากับสาวศรีครับมื้อนี้ ทักทายพี่ทักทายน้องเนี่ย <laughs> โอ้ ยิ้มได้แล้วครับ หลังจาก 2-3 มื้อมาหั้นบ่ค่อยสบายนะครับ เอา บ่าวท้าวพาพี่พาน้องมากินอบไก่นะครับ อบไก่หมักปลาแดกสูตรสาวศรี เพิ่นว่าสิจัดให้นะครับ ไก่กะก้านมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย บ่แม่น หั่น เขาเอิ้นหั่นหรือเอิ้นก้าน <laughs> หั่น บ่แม่นหั่นดอก แล่ ขีดให้มันเป็นอันห้อยเข้าไปนะครับ เอือบ เอามาเบิ่งเครื่องปรุงพี่น้อง สูตรสาวศรีครับ มี
พริกไทย
พริกไทยสองห่อนะครับ ห่อละ 5 บาทนี่สองห่อ แล้วก็
หัวสิงไค
หัวสิงไคหั่นนะครับ ใบบักกูดจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่อันกระเทียมนำ เพิ่นว่ามื้อนี้หมักชูรสกับใส่พริกจักหน่อย
ป่น
นะครับ นี่ขาดบ่ได้ตัวนี้ครับ สูตรของเพิ่น ปลาแดก เอามาเบิ่งนำบ่าวท้าวครับ ตำพริกไทยก่อนครับ ตำให้แหลกส่ำหนึ่งจักหน่อยครับ โอ้ มักหลายท่ากำสากพี่น้องเอ้ย
กำแน่นๆ เนาะ
กำแน่นๆ กำแน่นๆ โลด <laughs> เออ กำแน่นๆ โลด เอาเบิ่ง ปูน โอ้ หอมพริกไทยห่วยๆ มาเลยเด้ ตำพริกไทยแล้วก็เอาเครื่องตะไคร้ กระเทียม ลงไปตำนำกันพี่น้อง ตำใส่กันเลย สูตรสาวศรี เพิ่นว่าลองเบิ่ง ข้อยสิหมักปลาแดกอบให้กินเพิ่นว่า แต่ว่าตอนอบนี่เพิ่นว่าให้บ่าวท้าวอบ ตอนหมักนี่เพิ่นว่าสิหมักให้เพิ่นว่า เอาตำให้มันเข้ากันครับ เครื่องมื้อนี้ก็คือกันกับบ่าวท้าวเฮ็ดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเพิ่มมามีพริกไทย แล้วก็สูตรใส่พริก แล้วก็หมักปลาแดกครับ มื้อนั้นบ่าวท้าวใส่อันรสดี โอ้ แหลกแล้วพี่น้อง เอา พร้อมปรุงเพิ่นว่า พร้อมปรุงใส่พริกก่อน เพิ่นว่าบ่ใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นว่าบ่กินเผ็ดปานใด <laughs> เอาให้เพิ่นกินนำได้ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเอาเผ็ดนี่สูตรบ่าวท้าว อุ้ย เผ็ด เพิ่นว่าสู้บ่ไหว ใส่ชูรสครับสูตรนี้ โอ้โห เพิ่นหนักชูรสแน่เด้อครับ <laughs> ตำให้เข้ากันจักหน่อยครับ โอ้ ว่ามันตำเมี่ยงพี่น้อง มันตำเมี่ยง เอาใบผักยมมายุบประเทศนี้ <laughs> นี่เพิ่นว่าใส่ปลาแดก เอ้ย ใส่จักจองหนึ่งเพิ่นว่า จองบ้านบ่าวท้าวเอิ้นจอง หลายหม่องเพิ่นเอิ้นทัพพีน่ะ เอ้า บ่าวท้าวเอิ้นจอง โอ้ มันแต่นัวครับ เอาบักหุ่งมาลงเป็นตำบักหุ่งสูตรใส่ตะไคร้ <laughs> สูตรสาวศรีใส่ตะไคร้ เอาเสียงเด็กน้อย เสียงลูกเสียงหลานครับ แต่บ่มาออกกล้องนำเด้ครับ อายว่าซั่น เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ยั่วให้เข้ากัน แล้วก็หมักท่อนตัวพี่น้อง หมักไว้จักประมาณ 20 นาทีเนาะ หมักไว้ 20 นาที สูตรนี้บ่ได้ใส่อันซอสใส่อันนั้นเด้อครับเด้อ บ่ได้ใส่ปลาแดกโลด บ่ได้ใส่ซอสคือมื้อบ่าวท้าวหมักหมู
ตัวนี้ซอสอีสาน
ซอสอีสาน <laughs> ซอสอีสาน อิหยังก็ ฟิชอีท <laughs> ฟิชอีท <laughs> ปลากิน เอา โอ้ เข้ากัน เข้ากันดี เอา ลงหมักเลยพี่น้อง ที่นี่ สาวศรีสิหมักให้พี่น้องเบิ่ง หมักไว้จัก 20 นาที โอ้โหโหโห โอ้ เอาถุยเลยบ่ <laughs> อุ้ย ไก่ตัวนี้โดนสากแล้วครับ โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ เครื่อง เอ้ย ใส่มือเลยครับมื้อนี้ ฮุกไปทุกซอกทุกมุมเพิ่นว่า เอาเบิ่ง โอ้ย หอมปลาแดก โอ้ย โอ้ สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา
สูตรลับเฉพาะ
สูตรลับเฉพาะ เอามาเบิ่งพี่น้องนะ คั่นใส่อย่างดีเลยพี่น้อง แล้วก็เอาขวดสูบเพิ่นตัว อย่าปากเด้อพี่น้อง ไก่ตัวนี้พิเศษเด้อครับ บ่าวท้าวว่าสิบ่เว้าแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าสาวศรีมาแต่ไสดอก <laughs> สุบขวดพอดีเลย แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดมาเพื่ออบโดยเฉพาะ บนไก่บักหลายพ่อเฒ่าบ่จักเนาะ กลับมาบ่เห็นเพิ่นสิโจทย์หา อย่าเพิ่น <laughs> คันสาวศรีเอามา <laughs> บ่าวท้าวบ่ห่วงดอก โพูน หมักให้มันเข้ากันครับ คั่น โอ้ เป็นตานัวคักใส่ปลาแดก อุ้ย บัดเทื่อเอาไปอบนี่มันสิบ่ห่วยๆ เนาะ เฮ้ย เว้ามาแล้ว หอมไว้ถ่าละ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการอบ เดี๋ยวหมักไว้จัก 20 นาทีนะครับ ไปอบอยู่ทุ่งนาหม่องเก่าครับ นาพ่อเฒ่าคือเก่าครับ บ่ไหม้ดอกครับมื้อนี้ <laughs> คือสิบ่ไหม้ดอก เพราะว่าเฟืองกวาดออกหลายเติบแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการอบนำบ่าวท้าวครับ เอา หลังจากหมักเรียบร้อยครับ 20 นาที สาวศรีว่าขั้นตอนการอบนี่ให้บ่าวท้าวอบนะครับ มื้อนี้มีจานนำ จานรอง แต่ว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาจานรั่ว <laughs> เอา เรียบร้อยครับ มื้อนี้ปิดผ่านการใช้งานมาแล้วสองงาน งานแรกบ่าวท้าว งานที่สองน้าบ่าวเอาไปใส่นะครับ ผ่านการเผาเรียบร้อยพี่น้อง อ้าว เรียบร้อยก็เอาปิดลงไปครับพี่น้อง นี่ละ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีก กึบ นี่ ว่าบ่าวท้าวกะแล้วนะครับ ตัวนี้หม่องเก่าหม่องเก่าที่บ่าวท้าวอบตอนรอบแรก ขี้ตมคือเอาครับ สูตรบ่าวท้าว ขี้ตม ปิดหูครับ ปิดหู บ่ให้มีฮอยฟิว เฮ็ดคือจั่งเตาอบนี่ครับ ใส่ลงไป ปิดลงไปคือเก่าครับ ใส่อ้อมไว้เลย บ่ให้ควันเข้าครับ ถ้าควันเข้ามันสิเหม็นควัน นี่ สูตรใหม่ สูตรบ่าวท้าวครับ นี่ เอาใส่หลังปิดนำครับ บ่ให้มันฮ้อน ไหม้ทั้งเทิง เอาเบิ่ง นี่ เรียบร้อย พร้อมประสุมเพลิงครับพี่น้อง เอา โอ้ มือบ่าวท้าวคือเปื้อน เฟืองประมาณนี้ คิดว่าน่าจะพอครับ หลายเติบ <laughs> หลายเติบ กวดเฟืองนาพ่อเฒ่ามา ใส่เข้าไป รอบๆ บ่ใส่หลายนะครับ ใส่ทีละหน่อยเอา ใส่ทีละหน่อยนะครับ ไก่หมู่นี้ตัวใหญ่ ให้ใช้เวลานานอยู่ โอ้ย เช็ดมือนำก่อน <laughs> ใส่แล้วก็ไฟ บ่าวท้าวเอาไปใส่ โอ้ย เอา พร้อมประสุมเพลิงพี่น้อง เวิบ ไม่บ่าวท้าวแล้ว เอาเบิ่ง ล้างมือก่อน อ้าว บ่ได้เผาไฮ่เผานา คือสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่า PM คือสิบ่หลายดอก <laughs> เผาส่ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ควันคือสิบ่ปานนั้น เอา ใส่ทีละหน่อยครับ ใส่ทีละหน่อย โหมใส่หลายบ่ได้ครับ เอา ใส่หลายๆ รอบแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย ไหม้นาพ่อเฒ่าปานนี้ล่ะ <laughs> ไฟแฮงใส่สุด้านโลดพี่น้อง เอ้ย อ้าวชุดสุดท้ายพี่น้องกำลังควน หินหินอยู่เดี๋ยวให้ตัวนี้มันหอมจังหน่อยก่อน โอ้ยเบิดเฟือง กองมันใหญ่เฮือนครับตัวนี้มันตัวใหญ่ รุ่นกันครับว่าสิไหม้ หรือสิสุกหรือสิไม่ไหม้ <laughs> เอาแบบไม่ไหม้ <laughs> สูตรบ่าวท้าวกับสาวศรี สาวศรีเป็นคนหมักครับ โอ้ฮ้อนขนาดมาเบิ่งใกล้ๆด้วยเลย เป็นจังได โอ้ยังมีไฟอยู่พี่น้อง โอ้ยเบิดหลายเติบเลยนี่ โอ้แห้งเลยตัวนี้ โอ้พี่ยังหอมอยู่พี่น้อง โอ้ย คุณนะ เบิดเฟื่องหลายชุดบ่าวท้าวเอามา เบิดแล้ว คิดว่าสิบ่สุกบ่าวท้าวเลยเอามาใส่ใหม่อีก โอ้ยยังหอมอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อบ่าวท้าวเคลียร์ออกก่อน ย่านมันไม่ไหม้ คุณนะ โอ้ฮ้อน วือวือบางคนมันสิปล่อยให้มันหอมอยู่นี่ครับ บ่าวท้าวบ่ปล่อยครับ เอานี่ละโลด เคลียร์ออกไปก่อน เคลียร์ออกไปก่อนเดี๋ยวบ่าวท้าวสิ ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งรุ่นครับรุ่น มันสิออก11ไฮโลบ่มันออกหยัง <laughs> 4 5 6ว่าซั่น6 4เอี่ยว <laughs> โอ้ยเนาะเว้าไปบ่าวท้าวก็ได้ โอ้คือฮ้อนคักแท้ อู้ ฮ้อนฮ้อนเมนูนี่กินยากแน่เด้อพี่น้องเด้อคนใจมักเท่านั้นครับ โอ้ คือสิส่งสิสุกอยู่ดอกมันอันนี้มันแห้ง พู้นนะ นี่ก็จนแห้งแล้วพี่น้อง โอ้ เคลียร์ออกเคลียร์ออก โอ้ เดี๋ยวให้พี่น้องลุ้นนำกันครับ บ่าวท้าวเอาเฟืองก่อน เฟืองจับใส่ก่อนโอ้ โอ้เป็นตาฮ้อนครับ มาเบิ่งไก่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้โห ฮ้อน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  เอาลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ ไม่ไหม้ครับพี่น้องไม่ไหม้ <laughs> โอ้มื้อนี้ออกสีใหม่ๆจักหน่อยครับ โอ้ย ใส่เฟืองหลายเบิ่งใหม่จักหน่อย เอานี่แล้วมันจังสุกพุ่นนะโอ้ยเนื้อทั้งลุมถอดเนื้อเลยพี่น้องพุ่น โอ้หอมกลิ่นปลาแดกห่วยห่วยเลยเอานี่ละพอดี ไป แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ประเทศนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพ่อกับบ่าวท้าวHagna Channel นะครับมื้อนี้มาพร้อมกับ สาวศรี มาแล้วพี่น้องหลังจาก2มื้อมาหั่นโอ้บ่สบายครับ เป็นในท้องในไส้สงสัยกินน้ำบ่าวท้าว <laughs> กินอาหารรสจัด
ธาตุบ่แข็งคือเพิ่นค่ะ
เนาะ ทักทายพี่ทักทายน้องแล้วตั้งแต่ต้นรายการครับเอา มามื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน อบไก่ครับมื้อนี้สูตรหมักปลาแดกหมักปลาร้าสาวศรีแบบไม่ไหม้ครับพี่น้องพอดีครับซ้ำนี่บ่แม่นว่าไหม้เด้อครับพอดีแบบกรอบๆจังหน่อยเอามาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวกับสาวศรีครับอันนี้แจ่วเพิ่นสูตรเพิ่นสูตรสาวศรีใส่ปลาแดกคือกันนะครับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับกินข้าว โอ้ติบข้าวพี่น้องว่าซื้อใหม่แน่ว่าซั่น <laughs> บ่าวท้าวเดี๋ยวบ่าวท้าวสิซื้อใหม่อยู่ครับเอาลงมือเลย ผู้ละขาโลด โหนวันกินโอ้ โอ้ถอดดูกเลยพี่น้อง <laughs> อุ้ยสูตรเพิ่นถอดดูกเลย โอ้ ผู้น่ะ เอาเบิ้ง ใส่ผู้ละขาโลดกับสาวศรี เอาเจ้า อุ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ผู้น่ะโอ้ยฝูงบินต่ำก็ได้
จำก่อนเด้อ ฟ้าวกินเด้อฝูงบินต่ำมาก
ฝูงบินต่ำมากินน้ำ <laughs> เอา มาพี่น้องมา กินไปน้ำเว้านัวหัวม่วนไปน้ำครับพี่น้อง อย่าไปซีเรียสครับ
ตัวเขาบ่
อยู่ในช่วงอันเพิ่นว่า กักตัวเนาะ
ข้าวจ้ำแจ่ว
เมนูมื้อนี้บ่มีผัก บ่เอาผักครับพี่น้องมื้อนี้
เบิ่งคำเขา
<laughs> บ่ได้เอาใบกะเพรามาเหน็บหูไว้ ขีดอันนี้ออกมันเบิ่งมันกรอบมันค่อยสิหักขาตัวนี้ให้ หักขานี่ให้สาวศรีก่อนครับ
ดีใส่ตาข้อยเด้อ
เบ้ย เครื่องพี่น้องเครื่อง จักเห็นบ่เห็นเนาะ โอ้ฝูงบินต่ำ <laughs> หลายครับพี่น้อง เอายามันนี่แหละธรรมชาติของ อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ มันก็มีแน่ธรรมดา มักใส่บักพริกโอ้
ใส่บักพริกหลายบ่ได้ มันเผ็ด
เฮ้ย มันก็จะกินน้ำ
ของแซ่บ เอาไว้ให้เจ้า
ไต ผู้เฒ่าเด้เพิ่นว่า อย่ากินเด้อเป็นเด็กๆเด็กน้อยมันสิหยามันสิอึ้ง
แล้วข้อยสิกินตัวนี้ ข้อยสิกินตับดอก
ตับ
มันจั่งอ่อน
เมื่อบ่าวท้าวอบกินผู้เดียว มื้อนี้เพิ่นว่าอยากกินนำ ผมเลย ขอลองสูตรเพิ่น
ฝูงบินต่ำก็ได้
ปรุงมันต่ำกว่าเรา
เป็นหยังเจ้าคือบ่เอาใบกะเพรามาเหน็บหู
ขนาดมันในหูนี่ บ่มีเนาะ บ่มีเลือดตกค้างเลยครับมื้อนี้มื้อนั้นมีแย้มๆจักหน่อยครับ นัวอยู่ครับ สูตรปลาแดกเพิ่น นะ หอมซึ่งไข่ มันกิน KFC เขาว่าแซ่บกว่า KFC
แซ่บกว่าแล้วเนาะ
มันนัวอ่ะ <laughs> นัว
มันมีปลาแดกของมัก
โอ้เสียงฝูงบินต่ำ รบกวน พี่น้องในการรับชม
เมนูนี้เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยกว่าสิได้กิน
ทุลักทุเลเนี่ยครับ จูดไฟเผาไฟจูดหน้าพวกเราโอ้ย <laughs> เบาเฮิงบ่ได้
อิทธิฤทธิ์หลายแรง
พวกเราอิทธิฤทธิ์หลายแรง <laughs> ช่วงนี้บ้านบ่าวท้าวฝนก็บ่ตกพี่น้องแห้งแล้งหลายเบิ่งข้างหลัง แห้งแล้งครับ เบิ่งรอมึงไต่ จะบ่กินน้ำข่อยบ่
กินโลด
ข่อยกัดโลดได้นี่กัดโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเจ้าก็ว่าเองเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ผู้ใหญ่เพิ่นกิน ผู้น้อยอย่ากินมันเว้ายาก
น้อยกินมันเว้ายาก
ข้อยเป็นผู้น้อยข้อยบ่กินดอก
โอ้ยจักแม่งอีหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลายแม่ง แขวต้องใส่การอะไรอยู่ตัวนี้
แสดงว่าบ่ทันเฒ่า
กัดไตไก่ขาด ไก่แซ่บเนาะ เนาะ รวม เสียงนกกระเว้าพี่น้อง เบิ่ง ใส่นี่ก่อนจักหน่อย โอ้
เอาตัวทางนอก
สุก
มันจังกรอบ
กรอบดี <laughs> สุกเบิดพุ่นน่ะ สุกพอดีเลย
จำแห้ง
กินกี่โพ
ย้อนถ้วยซ้อนแล้วบ่จับบ่
หัวไก่บ่สอดแล้ว มันสิหอมปลาแดก
ติบข้าวข้อยเอาอันหน่วยใหม่ให้ก็บ่เอาเนาะเจ้าก็ได้ มันบ่แซ่บคือหน่วยนี้บ่
หน่วยมันกินแซ่บ <laughs> โอ้ย แมงก็หลาย โอ้นะออกเป็นวินเป็นวินเลยพี่น้อง นะโอ้ย ฝูงบินต่ำบินเลาะเลยพี่น้องเด้อ นัวมัน พี่น้อง
เครื่อง
เครื่องมันเข้าไป เอาเบิ่ง
บ่กล้าจ้ำแฮง
มันหยัง
มันเผ็ด
เผ็ดบ่ จ้ำแฮงโลด หอมของใหญ่เบิ่มบะ
ย่านตัวไกลๆ สวด
นี่
เอาไหม
กินอยู่บนตีน <laughs> ถามสาวศรีกินอยู่บนตีน <laughs> ถืกควันเนาะพี่น้องเนาะ แหนได้บ่นะ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังพี่น้อง
เห็นไหมเด้อ
เห็นรถ
ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะพี่น้อง
รถ สองคนไก่ผู้ตุ้มไง
ดูอ่อนก่อน
เอาเลย เมนูที่เฮ็ดกินยากนะครับ กว่าสิได้กินเกือบ โอ้ย ตอนนี้ค่ำเติบแล้ว <laughs> เอามึงคือ เพื่อสิอบแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เฟืองจักเท่าใดรอบ ใส่น้อยพอบ่สุกเลย เอาเท่ากาแล้ว กาว่าไก่ตัวนี้มัน มื้อนี้มันตัวใหญ่ครับ ไก่มันเฒ่ากว่ามื้อนั้น ใส่หลายเติบ ไหม้พร้อม
กันแล้วลักไก่บ่เฒ่า
โอ้ ฝูงบินต่ำกันแล้ว ทุลักทุเลครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนื้อเอิก โอ้ย หลุดซ้ำ ดีไหม โอ้ บีสองคนจังได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ งามๆ เลย
อ่ะ หอมถึงหัวสิงไค หอมถึงไอ้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดหอมอยู่ ผมยังมาเนาะพี่น้อง ลมหอบมาแล้วพี่น้อง
กินดูก่อนก่อน ใส่คำขี้โผก่อนจักหน่อย
มันสุกเบิดทุกส่วนสุกคักครับ บ่มีแดงเลย แซ่บครับ เสียงรถเพิ่น มันน่ะเบิ่งโอ้เห็นปีก อ่ะ โอ้ เบ้ย เบิดปีกเบิดปีกพี่น้องเบิดปีก
ตัวนี้สำหรับเด็กน้อยกิน
ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรหมักปลาแดก แซ่บ นัว สูตรสาวศรี ผู้บ่าวทางใดบอกเพิ่นมาบุญ
นี่แหละเนาะ
โอ้ บ่ใส่รสดี ใส่แต่ชูรส แซ่บอยู่พี่น้อง
หนังมันกรอบๆ
เอา หนังกรอบๆ อิ่มเลยครับ
อิ่มคือกัน ถ้ากินถึงหลาย ก็สิสุกเนาะ อิ่มก่อน
บ่ ถ้าเป็นตำ ถ้าเป็น สู้ตาย <laughs> ปิ้งก็บ่เท่าใด เพราะมันแห้งเด้ มันของแห้ง
ลุงบินตำกันหลาย
อยู่ใกล้ทางครับ มีเสียงรถเสียงลานำ โอ้ สี่ลูก คนลอนเลยพี่น้อง สูตรสาวศรี สุดยอดอีก
เจ้าของสูตรกินขาเดียว
ขาเดียว บ่าวท้าวเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> สี่ขา โอ้ย คักคัก
เอาอีกสักกับ
ออกสิเผ็ดๆ จักหน่อยครับ เพราะว่าใส่บักพริกนะครับ กับพริกไทย โอ้ย เข้ากัน เผ็ดแบบออกฮ้อนคอลงไปเลยนะครับ ออกฮ้อนตั้งแต่พี้แล้วครับ ลงไป <laughs> เอา สูตรแซ่บๆ โอ้ กรอบดีเลย ดูนะ
หม่องหนังมันกรอบแฮง
เอา อิ่ม เดี๋ยวเอาไปมื้อแลง เอา คลิปนี้นะครับ กินอบไก่นะครับ อบไก่หมักปลาร้าสูตรสาวศรีนะครับ อบไก่หมักปลาแดกสูตรสาวศรีนะครับ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นลองเฮ็ดนะครับ เพิ่นเห็นบ่าวท้าวกินมื้อนั้น เพิ่นว่าอยากกิน แต่ว่าสิเอาแบบหมักปลาแดก หมักปลาแดกนะครับ เพิ่นเลยว่าจัดให้นะครับ เอา หลายท่านนะครับ เพิ่นถามมา เพิ่นอยากฮู้นะครับ ว่าบ่าวท้าวกับสาวศรีนี่มีลูกแล้วบ่ มีแล้วครับพี่น้อง มีลูกสองคนนะครับ มีลูกนำกันสองคนนะครับ แต่งงานมาตั้งแต่ปีเท่าใด
ปี 53
53 นะครับ ปี 53 แต่งงานมาปี 53 ตอนนี้ก็ประมาณ 10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ลูกคนแรกก็อายุ 7 ปี คนที่สองก็อายุ 5 ปี 5 ปีย่าง 6 ปีนะครับ ว่าสิเอาหัวปีท้ายปีพี่น้องเอ้ย <laughs> ความสามารถบ่ถึง แต่ว่าก็ได้ลูกหนึ่งชายหนึ่งหญิงนะครับ พอดีคู่หนึ่งนะครับ เอา หลายท่านเพิ่นถามมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวท้าวอยู่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนสาวศรีนี่อยู่อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีคือกันครับ ห่างกันประมาณ บ้านบ่าวท้าวกับบ้านสาวศรีนี่ห่างกันอยู่ประมาณจักกิโล 26 กิโล 26 กิโล 27 กิโลนะครับ ไปมาหาสู่กันสะดวกอยู่เนาะ ยามเที่ยงบางเทื่อบ่าวท้าวไปเฮ็ดงาน บ่าวท้าวก็แวะบ้านบ่าวท้าว ไปกินข้าวอยู่บ้านแม่นะครับ ให้น้องสาวเฮ็ดให้ ถ้าวันหยุดนี่สาวศรีเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้อยู่นะครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้นะครับ กินอกไก่สูตรหมักปลาแดก เดี๋ยวพี่น้อง ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่าวท้าวไปจัดการ แนมแล้วแนมอีกอยู่ เอาสูตรหมักปลาแดกของสาวศรีเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ที่ไลค์ที่แชร์นะครับ ที่คอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์ บ่าวท้าวก็ตอบช้าครับช่วงนี้ เนื่องจากว่าภารกิจก็ยังอยู่บ้านอยู่ แต่ว่าภารกิจยังหลายครับ อยู่นำไฮ่นำนา ขนฝุ่นแหน่ ขนอันไม้แหน่ อันแปลงไฮ่นาแหน่ <laughs> เอาหลายอย่างนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีโอกาสได้มากินข้าวนำบ่าวท้าวนะครับ ก็แซ่บๆคือเก่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สองคนครับ บ่าวท้าวกับสาวศรี ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ